สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวชุมชนบ้านดาโต๊ะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีมีทรัพยากรป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะซึ่งมีการจัดการการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยชาวประมงพื้นบ้านจะใช้เวลาว่างหลังจากที่กลับขึ้นมาจากฝั่งก็จะมาเปลี่ยนเรือประมงให้เป็นเรือนำเที่ยวเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะติดตามได้จากนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
ชาวบ้านบ้านดาโต๊ะ ตำบลแหลมโพธิ์ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มีเวลาว่างหลังจากทำประมง ก็จะมาทำธุรกิจนำเที่ยว นำนักท่องเที่ยวชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกาง ด้วยความที่อุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ก็จะมีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก มีอุโมงค์ป่าโกงกางที่สวยงาม เหมาะแก่การเที่ยวชมกันเลยนะครับ
การท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ชุมชนไม่ว่าชุมชนบางปูตะลุกปู แล้วแต่ ที่ที่ดาตุก็ก็เหมือนกันแต่เวลาเรามาก็ไปเที่ยวที่ดาตุ ส่วนมากก็จะชมจะมาเที่ยวที่ในป่าป่าโกงกางเนี่ยป่าป่าชายเลน พอมีป่าชายเลนก็มี อุโมงค์วัตถุประสงค์ก็อุโมงค์นี่แหละเป็นจุดประสงค์แต่ยังมีอีกหลายที่แต่เรายังไม่ได้ไป ชุมชนที่ที่ เวลาเขาออกออกประมงแต่เช้าแล้วก็กลับมา พอมีนักท่องเที่ยวมานี่ก็ได้เอาเรือมาเที่ยวที่ที่ในป่าโกงกางเวลาช่วงเย็นๆนี้แหละก็จะไปวางอีกไปวางอ้วนอ้วนปู สร้างให้ชุมชนมีมีมีงานทำ มีงานทำก็มีก็ คิดคิดง่ายๆว่า เสริมอาชีพเสริมอาชีพกับชาวประมง ครับ
วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่ดาโต๊ะนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เป็นเป็นการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศก็คือ ป่าชายเลน แล้วก็มีการข้ามอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ป่าโกงกางอะไรพวกนี้แหละ เป็นที่อนุรักษ์ของหมู่บ้านแถวนี้ ก็คือชาวบ้านจะไม่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแถวนี้ เพราะว่าจะให้ดำรงอยู่กับ พื้นที่ที่นี่เพื่อให้เกิดความ สวยงามแล้วก็ มีความปลอดภัยให้กับ พื้นที่ครับ
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ